โอเค ก่อนที่จะไปดูรีวิวตัว RG Shining Gundam นะครับ ผมก็จะให้ทุกคนมาดูรายละเอียดที่อาจจะเป็นปัญหาในการต่อสักนิดหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะมีปัญหานี้นะครับ บางคนไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะเจอกันบ้างแหละ ก็คือเรื่องของไอ เกราะที่ปิดตรงปากนะครับของตัว RG Shining Gundam เนี่ยมันปิดไม่สนิทนะครับ ถ้าใครเคยดูการ์ตูนก็จะรู้ว่าตัว Shining Gundam เนี่ยหุ่นยนต์ตัวนี้มันจะมี เขาเรียกอะไรโหมดอยู่ 3 โหมดนะครับ โหมดแรกก็คือจะเป็น normal mode ก็คือเราจะเห็นว่าไอ้เกราะตรงปากเนี่ยมันก็จะประกบมาปิด ติดกันเนาะ แล้วก็จะเป็น battle mode battle mode ก็คือจะเปิดออกนะครับ ก็จะเห็นไอ้สีแดงข้างในนะครับ ส่วน super mode เนี่ยก็จะเป็นโหมดแบบพลังเต็มที่เลย ไอ้แผงสีเหลืองข้างหลังก็จะกางออกมา ปัญหาที่ผมเจอในตอนต่อ RG Shining Gundam เนี่ย ตอนแรกก็คือไอ้แผงตรงปากเนี่ยมันประกบไม่สนิทนะครับ อย่างรูปที่ผมกำลังโชว์ตอนนี้ เห็นไหมว่ามันจะมีช่องว่างตรงกลางสีแดงๆอยู่นะครับ ซึ่ง วิธีแก้เนี่ยก็ง่ายมากมาดูตรงนี้ สิ่งสำคัญคือไอชิ้น A2 35 เนี่ยมันจะเป็นชิ้นสีเหลืองนะครับ เราต้องดันมันเข้าไปตรงชิ้นส่วนที่เป็น G20 ซึ่งเป็นชิ้นส่วนของหัวเนี่ย ดันเข้าไปให้สนิทเลยให้แน่นๆเลยนะครับ แล้วถึง ติดไอชิ้นนี้ซึ่งเป็นสีแดงเข้าไปนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อาจจะเป็นปัญหาก็คือจริงๆมันก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ผมใช้คำว่าต่อยาก ก็คือชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นสีทองนะครับ ที่อยู่ด้านในตรงข้างๆตรงขาของตัว RG Shining Gundam นะครับ ตรงเนี้ยวิธีการต่อมันจะค่อนข้างยุ่งยากนิดหนึ่ง แต่จุดที่ยากที่สุดก็คือช่วงที่เราจะต้องพับตรงนี้แล้วก็ติดเข้าไปตรงชิ้น D21 นะครับ ตรงเนี้ยเราต้องทำให้ข้างบนเนี่ยมันเป็นร่องแบบนี้นะ ไอ้สีชมพูเนี่ยคือลักษณะว่ามันเป็นรูนะครับ เพราะถ้าเราไม่สามารถพลิกหงายไอ้ชิ้นเนี้ยให้มันเป็นรูขึ้นมา มันจะเสียบเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับ ยังไงก็พยายามปรับหมุนหมุนดูแล้วกัน ซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าเป็นจุดที่ใช้เวลานานที่สุดในการต่อ RG Shining Gundam ตัวนี้แล้วนะครับ โอเค และนี่ก็คือจุดที่ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาในการต่อเบื้องต้นของ RG Shining Gundam ครับ ไปดูรีวิวกันดีกว่า สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel เอ Aruntiwa นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา รีวิวกันพลา RG Shining Gundam นะครับ ให้ทุกคนได้ฟังความคิดเห็นของผมกันนะครับ หลังจากที่ ต่อให้ชมกันไปแล้วในรายการกันดองกันดั้มนะครับ ใครที่อยากดูการต่อกันพลากล่องนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูได้ในไลฟ์สดกันดองกันดั้ม RG Shining Gundam นะครับสำหรับกันพลากล่องนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Kitloft Gundam ชลบุรีช็อปมากๆนะครับที่ส่งมาให้ผมต่อให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับใครที่กำลังสนใจอยากจะซื้อกันพลากล่องนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ Facebook ของทางร้าน Kitloft Gundam ชลบุรีช็อปได้เลยหรือว่าจะ search ใน Shopee ก็ได้นะครับ Kitloft Gundam เดี๋ยวจะขึ้นหน้าร้านมาให้ทุกคนได้ช็อปทั้งกันพลาแล้วก็พลาสติกโมเดลอื่นๆเพียบเลยสำหรับกันพลากล่องนี้เนี่ยราคาที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,850 เยนอันนี้คือรวมภาษี 10% ละในไทยเนี่ยที่เห็นขายอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ 1,200 1,300 นะครับก็เป็นราคาทั่วๆไปของกันพลา RG ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ 42 แล้วนะครับก็ถือว่าเยอะนะสำหรับ RG ที่ทาง BANDAI ผลิตออกมาขายนะครับก่อนหน้านี้มันมีเป็นตัว RG God Gundam ออกมาขายเมื่อประมาณปี 2 ปีมาแล้วล่ะผมก็ต่อทำรีวิวแล้วก็ทำไลฟ์ให้ทุกคนได้ชมกันไปแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วว่า RG Shining Gundam อ่ะมันควรจะออกมาก่อน God Gundam ด้วยซ้ำแต่ว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม God Gundam ถึงออกมาก่อน โอเคแล้วนี่ก็คือ RG Shining Gundam นะครับที่ผม ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จริงๆรายละเอียดความสวยงามอะไรพวกนี้ก็บอกเลยนะว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็สมกับเป็น RG ยุคใหม่นะครับที่ ดูดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพวกโครงสร้างความแข็งแรงอะไรของกันพลา RG ตอนนี้ที่บันไดทำออกมาเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับแข็งแรงแล้วก็ข้อต่ออะไรพวกนี้ ทำออกมาได้แน่นนะครับแล้วก็ยืดหยุ่นพอสมควรเลยโอเคอันนี้ก็คือจะเป็นคู่มือการประกอบนะครับเลขที่ 42 ของ RG นะครับ Shining Gundam นะครับตัวหน้าปกเนี่ยก็จะเหมือนกับคู่มือการต่อของ RG ทั่วๆไปซึ่ง ตัวนี้เนี่ยก็จะมีแผง runner อยู่ด้วยกันทั้งหมด 13 แผงนะครับ 13 แผง ส่วนใหญ่เป็นแผงใหม่ทั้งหมดของตัว RG Shining Gundam จะมีอยู่แค่ 1 แผงเท่านั้นที่เป็นแผงเดิมจาก RG God Gundam ก็คือแผงนี้นะครับมันจะเป็นแผง 4 นะครับถ้าอ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันก็จะเขียนว่าGod Gundam นะครับก็คือแผงเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแผงที่ จะใช้พวกมือกับ ส่วนประกอบบางชิ้นเท่านั้นดังนั้นมันก็จะเหลือชิ้นส่วนหลายชิ้นนะครับที่มาจาก RG God Gundam นะครับแค่แผงเดียวเท่ากับว่า 12 แผงเนี่ยของตัวเนี้ยเป็น แผงใหม่หมดเลยนะครับ คู่มือก็จะเป็นแบบนี้ก็เหมือน RG ทั่วๆไปนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาวดำ monotone แล้วก็อาจจะมีแบบแทรกพวกสีชมพูอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับ คล้ายๆ RG ที่ออกมาใหม่ๆนั่นแหละนะครับ ก็สีสันสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพ action ของตัว Shining Gundam ในท่าทางต่างๆ ซึ่ง ก็มันสามารถทำได้ตามท่าที่มันโชว์ให้ดูเลยนะครับ โอเค ข้างหลังก็จะเป็นวิธีการแปะตัว Realistic Decal นะครับของตัวกันพลาตัวนี้ ซึ่ง อันนี้ก็คือจะเป็นRealistic Decal ซึ่ง มันจะมีชิ้นที่เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอะสะท้อนแสงอยู่ด้วยนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวก marker พวกโลโก้ทั่วๆไปของตัว Shining Gundam ตัวนี้ ซึ่งผมก็ แปะไปประมาณหนึ่งนะไม่ได้แปะทั้งหมดก็คิดว่าแปะไปเท่าที่พอสวยนะครับ ช่วงตรงชุดเกราะตรงหัวไหล่เนี่ยของตัว Shining Gundam เนี่ยตัวเนี้ย มันก็จะโล่งๆนะไม่ได้มีการเดินลวดลายอะไรให้มันมีมิติเพิ่มมากขึ้นไปกว่าในแอนิเมชันเรียกได้ว่าแอนิเมชันมันเรียบๆยังไงตัว RG ก็เรียบๆแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่าพวกจุดอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นตัว skirt หรือว่าช่วงขาอะไรพวกนี้เขาก็มีการ เพิ่มเสริมลวดลายเข้ามารวมถึงมีการแบ่งแยกสีสันของพลาสติกด้วยนะครับอย่างที่เห็นว่า มันก็จะมีทั้งสีแบบขาวๆแล้วก็จะมีสีเทานะครับรวมถึงเทาเข้มเนี่ยแซมอยู่ระหว่างชิ้นพลาสติกนะครับทั้งช่วงขาแล้วก็ช่วงตัวแขนจุดอื่นๆด้วยไม่ให้มันแบบดูเรียบง่ายจนเกินไปในแง่ของรายละเอียดเนี่ยก็บอกเลยว่า RG ตัวเนี้ย ก็ทำออกมาได้มาตรฐานของ RG นะเพราะว่าถ้าใครเคยดูแอนิเมชัน G Gundam เนี่ยก็จะรู้ว่าตัว Shining Gundam เนี่ย มันก็เป็นหุ่นที่ ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายหรอกอันนี้คือ RG ก็ถือว่าปรับดีไซน์ปรับสัดส่วนอะไรมาพอสมควรแล้วนะให้มันมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าไปเทียบกับ High Grade ก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหอันเนี้ย detail อะไรเนี่ยเติมเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับโอเคคราวนี้ ที่คุณเห็นอยู่ตรงเนี้ย อันนี้คืออุปกรณ์ที่มันให้มาในกล่องมีเท่านี้เลยนะครับมีเท่านี้จริงๆไม่มีเพิ่มไปกว่านี้แล้ว ก็จะบอกได้เลยว่าให้มาน้อยเพราะว่าของจริงเนี่ยมันก็ไม่มีอะไร ดาบให้มา2เล่มนะครับก็คือ แบบสั้นกับแบบยาว ซึ่งตัวไอ้ดาบยาวเนี่ยเราก็จะสามารถแปะสติกเกอร์คำว่า G Gundam เข้าไปตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็พิเศษก็จะเป็นมืออันนี้ นะครับ ก็จะเป็นมือแบบสีเมทัลลิกเขียวๆนะครับเหมือนในการ์ตูนเลยนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวก part ที่จะเป็นส่วนมือทั้งหมดนะครับอย่างเช่นมือกลมๆมีรูอันนี้ก็เอาไว้ใส่อาวุธนะครับก็ให้มา2ข้างนะครับแล้วก็เป็นมือแบบ พวกท่ากังฟูส่วนใหญ่นะครับแบมือบ้างแบบนี้บ้างก็แบบมือแบบแนว มือหงิกๆกังฟูนะครับมือแบบอย่างนี้มือตรงๆก็ให้มา2อันนะครับก็ รวมๆก็มีประมาณนี้แหละนะครับดังนั้นใครที่คาดหวังว่าตัว Shining Gundam ตัวนี้มันจะมี option มีอะไรมาให้เยอะแยะมากมายก็ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่มี <laughs> มีเท่านี้นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับกิมมิคนะครับของตัว RG Shining Gundam ตัวนี้เพิ่มเติมนะว่าตัวนี้มันมีกิมมิคตรงจุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ อันดับแรกตามการ์ตูนเลย ตัวหุ่นตัวนี้มันจะมีโหมดเนี่ยของตัวหุ่นอยู่ 3 แบบนะครับ ก็คืออันดับแรกโหมดให้ดูตรงหัวมัน อันนี้คือ normal mode นะครับ normal mode ก็คือตัวเกราะตรงปากเนี่ยก็ปิดสนิทนะครับ ตรงไอชิ้นเหลืองๆเนี่ยไอชิ้นเล็กๆเนี่ยอันนี้ก็จะลู่ไปทางข้างหลังนะครับ อันนี้คือ normal mode นะครับ คือเป็นโหมดที่ ตัวปกติเลยยังไม่ได้ใช้พลังอะไรมากมาย ต่อไปจะเป็นตัว battle mode นะครับ battle mode เนี่ยก็คือพร้อมต่อสู้แล้ว ตรงปากตรงนี้ก็จะเปิดออก อันนี้เราก็ค่อยๆ เป็นกิมมิค ก็แหวกออกมาได้ ทั้งสองข้าง พอเปิดออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็จะเหมือนมี ผ้าหรือปากสีแดงๆนะครับอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนเป็น Battle Mode แล้วนะครับ โหมดสำหรับพร้อมต่อสู้ สุดท้ายก็คือ Super Mode นะครับ ก็คือโหมดแบบใช้พลังเต็มที่เหมือน Super Saiyan นะ ก็ข้างหลังมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะ เปิดมันขึ้นมาเปิดให้มัน กางออกมา กางแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูข้างหน้า ตัว Super Mode นะครับSuper Mode ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือเปิดตรงนี้หมดนะครับ รวมถึงกิมมิคอื่นๆเพิ่มเติมก็คือเราก็จะเปิดตรงนี้ดึงขึ้นนะครับ ปึ๊บ มันก็จะมีเป็นชิ้นสีทองอยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้อีกข้างหนึ่งแค่ดึงขึ้นนะครับง่ายๆแบบนี้ ก็จะเห็นเป็นชิ้นสีทองแล้ว ก็จะโชว์ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ มันจะมี booster อยู่นะครับ สีทองทองนะครับ มีอยู่ทั้งสองข้างนะครับ ก็สามารถกางมาได้กางมาอย่างนี้ ปึ๊บก็จะเปิดตัว booster นะครับ booster สีทองนะครับ ให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ขาทั้งสองข้างสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เปิดแต่ว่าจุดที่เปิดเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะ มีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เอาเล็บหรือเอาอะไรเงี้ย ก็กางมันออกมา ก็จะมี booster อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ แบบนี้ โอเค ก็จะเป็นชิ้นสีทอง แต่อย่างที่บอกไปไอชิ้นเนี้ย ตอนจะเสียบเข้าไปกับช่วงขาเนี่ยโห ยากมากนะครับ ผมเรียกว่าเป็นจุดที่ยากที่สุดของการต่อกันพลาตัวนี้ละนะครับ อันนี้ก็จะเป็น super mode แล้วก็ถ้าให้ดีก็ติดตัว Option Part มือ Shining Finger เข้าไป สีเขียว ปึ๊บ โอเค Shining Finger นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว cockpit ตัวเนี้ยมันเป็น RG ที่เปิด cockpit ได้อยู่นะต้องแงะ โอเคเห็นไหมเนี่ย ก็คือจะเปิด cockpit ออกมาได้เปิดด้านหน้าออกมาได้แต่ว่าข้างในตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายนะครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวมันก็เป็นหุ่นตัวเล็กด้วยแหละไซส์ RG 1/144 นะครับก็จะเห็นแค่ประมาณนี้นะครับโอเค และนี่ก็น่าจะเป็นกิมมิคคร่าวๆของตัวนี้ ตรงขาตรงเนี้ย ในการ์ตูนอ่ะมันเปิดได้เยอะกว่านี้นะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นของ RG เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรองศาในการ เปิดง้างขึ้นมาเนี่ย ยังไม่เยอะมากมันเหมือนถ้าเป็นในการ์ตูนน่ะมันรู้สึกมันจะเปิดได้ระดับประมาณนี้เลยนะครับแต่เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างการออกแบบอะไรพวกนี้นะครับก็ดูเท่ดีอย่างน้อยก็เห็นพวกสีทองสีทองอะไรแต่สีทองเนี่ย มันเป็นสีทองแบบผมใช้คำว่าทอง SD แล้วกันนะครับไม่ได้เป็นทองแบบเงาสะท้อนแสงหรือเปล่งประกายอะไรมากมายอาจจะ ถ้าอยากได้แบบทองแบบเปล่งประกายก็อาจจะต้องไปทำสีเพิ่มนะครับคราวนี้ตัว colander ตรงนี้ก็ดึงออกมาได้ ก็ดึงออกมาง่ายๆเลยไม่ได้แน่นอะไรข้างหลังจะเป็นกลวงๆแบบนี้นะครับเป็นรูกลวงๆนะครับตัว colander เนี่ยถ้าเราดึงออกมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ด้านข้างนะครับ เราก็สามารถพับตรงนี้ลงไปข้างล่างได้ กดเข้าไปแล้วก็ กดลงไปแบบนี้นะครับตัวกระจกใสก็เปิดได้ด้วย อันนี้ก็เปิดกระจกใสขึ้นมานะครับอันนี้คือด้านล่าง นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ colander นะครับ option อาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวามากนักตรงนี้ก็หมุนพับได้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวไอพ่นอันนี้เป็นด้านล่าง นะครับเวลาจะเสียบเข้าไปด้านหลังก็ งอมันขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ให้เป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับแล้วก็ เสียบเข้าไปแค่นี้เอง คือตัวนี้ <laughs> ตัว Shining Gundam นี่เป็นตัวที่ไม่ได้แบบมี option อะไรมากมายหรอกนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับด้านข้างตรงนี้ สามารถเอาตัว เนี่ยด้ามดาบเนี่ย ก็มาเสียบเข้าไปได้เสียบจากข้างหลังเข้าไปมันเสียบได้2อัน โอเค นะฮะก็เสียบได้ทั้ง2อันเลย มานี้ข้างบนยาวข้างล่างสั้นนะครับดาบจะมีอยู่2ไซส์นะมันไม่เท่ากันข้อต่อและจุดขยับตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนี่คือการงอก็งอได้แบบนี้เลยนะครับถือว่าความยืดหยุ่นที่แขนนี่ใช้ได้เลยนะครับขายกขึ้นมา งอ ก็งอได้ประมาณนี้ นะครับ งอได้ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะครับตรงเท้าเนี่ยตรงปลายเท้าเนี่ยมันก็งอได้ขึ้นอีกมันดึงออกมาได้นะปลายเท้ามีกิมมิคก็คือดึงออกมา ปึ๊บมันจะยืดตรงนี้ออกมานิดนึงเราสามารถงอตรงนี้ได้หรืององุ้มลงไปแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับตัวเท้าของ Shining Gundam RG ตัวนี้นะครับตรงนี้ก็สามารถหมุนขึ้นไปได้ ทั้งสองข้าง คือถ้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยเราหมุนตรงนี้มาไว้ใช้เป็นฐานกลางได้นะครับมาตัวกันพลามันก็จะยืนได้แบบมั่นคงมากขึ้นแต่จริงๆปกติมันก็ยืนได้อยู่แล้วนะมันไม่ได้ล้มอะไรนะครับด้านความยืดหยุ่นของลำตัวเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยงอแบบ งอได้เยอะนะ งอเอียง เอียงได้เยอะเลย นะครับ เอียงซ้าย เอียงขวา นะครับก็งอได้เยอะแต่ว่าพอมันงอแล้วมันก็จะเห็นโครงสร้างบางๆของมันข้างในชัดเจนขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ลืมบอกไปตัวนี้ผมใช้เวลาต่อไปคร่าวๆประมาณ5ชั่วโมงนะ ก็จริงๆไม่ได้รู้สึกว่าต่อยากอะไรนะครับจะมีปัญหาแค่ต่อยากสุดก็คือตรงเนี้ยไอชิ้นสีทองของไอ ที่ติดอยู่ทั้งสองข้างนี้แล้วล่ะที่ต่อยากสุดนอกนั้นคือถือว่าต่อง่ายเพราะว่า องค์ประกอบรวมๆของกันพลาตัวนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็มีอยู่แค่นี้แหละอาวุธก็ไม่ได้มีปืนไม่ได้มี backpack ไม่ได้มีปีกอะไรใหญ่โตเทอะทะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าลองปรับเป็นท่า action เท่ๆเนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกเลยที่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะสงสัย ก็คือRG ตัวนี้มันยืนขาเดียวได้ไหม คำตอบก็คือ ยืนได้นะครับ จัดท่าดีๆคือยืนขาเดียวได้เลยนะเหมือนตัว RG God Gundam เลย RG Shining Gundam นี่คือ แข็งแรงนะครับมั่นคงแล้วก็สามารถดัดท่าดัดทาง ให้สามารถยืนขาเดียวได้นะครับเพียงแต่ว่าก็อาจจะใช้เวลาในการหาจุดที่มัน balance สักนิดหนึ่งนะครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never On. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go.
โอเค และนี่ก็คือรีวิวของตัว RG Shining Gundam นะครับ กันพลา RG Real Grade นะครับ ตัวที่ 42 ของ BANDAI นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับ ตัวเนี้ย จริงๆ ผมบอกงี้แล้วกันในแง่ของดีไซน์เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นกันพลาที่ ผมถูกใจสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัว G Gundam เนี่ย ไม่ใช่ซีรีส์ของกันดั้มที่ผมรู้สึกชื่นชอบมากเป็นพิเศษนะครับ แต่ คนที่ชอบ G Gundam อยู่แล้วเนี่ยเคยดูแอนิเมชันชอบเนื้อเรื่องชอบความเวอร์วังอลังการของหุ่น แล้วก็ตัวละครใน กันดั้มภาคนี้ ผมว่ายังไง RG Shining Gundam ตัวเนี้ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถูกใจแล้วก็ควรจะซื้อไปสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในแง่ความแข็งแรงจุดขยับความยืดหยุ่นเนี่ยตัวนี้ทำได้ดีพอๆกับตัว God Gundam เลย เพียงแต่ว่า ในแง่ของ Accessory อุปกรณ์เสริมอะไรพวกนี้ตัวนี้อาจจะน้อยกว่า God Gundam เยอะ ไม่ใช่แค่เยอะแบบนิดเดียวนะ คือเยอะแบบเยอะเลยนะครับ ใครที่คาดหวังว่ากันพลาตัวนี้มันจะมีลูกเล่นเรื่องอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็อาจจะต้องผิดหวังนะครับ แต่ก็สามารถเอาไปวางเล่นคู่กันได้ การจัดท่าทางแอคชั่น ท่าแปลกๆ ยืนขาเดียวเตะท่ากังฟูอะไรพวกนี้ Shining Gundam ทำได้หมดนะครับ รวมเฉพาะพวกมือพวกอะไรพวกนี้ผมคิดว่าสามารถเอาไปเปลี่ยนเล่นกับตัว RG God Gundam ได้เลยนะครับ ตัวหน้าตรงหน้าตาอะไรเนี่ย ก็จะต่างจากตัว God Gundam นะ God Gundam มันก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ แต่ว่าตัว Shining Gundam เนี่ยมันก็มีลูกเล่นตรงไอ้เกราะตรงปากของมันสามารถเปิดออกแล้วก็เห็น สีแดงๆข้างในได้รวมถึงตัว Core Lander นะครับที่สามารถถอดออกมาแล้วก็เหมือนเป็นยานอีกลำหนึ่งได้ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยสนใจ RG ตัวนี้นะครับ ข้อสังเกตก็อาจจะมีบางจุดที่ผมรู้สึกว่ามันยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือไอ้จุดเปิดสีทองตรงเนี้ยนะครับที่ผมรู้สึกว่า มันเปิดอ้าได้น้อยไปหน่อยเนี่ยเปิดอ้าได้แค่นี้นะครับแค่นี้เองคือจากที่ดูในคลิปไปก็จะเห็นว่ามันน้อยอ่ะในมุมผมนะผมรู้สึกว่ามันควรจะเปิดองศาอ้าขึ้นมาได้มากกว่านี้จะได้โชว์ไอ้ชิ้นสีทองที่อยู่ข้างในแต่พอมันเปิดได้นิดเดียวเนี่ยชิ้นสีทองก็เห็นไม่ค่อยเยอะก็ คือมันก็ดูไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะครับรวมทั้งพวกรูปลักษณ์อะไรของตัว Shining Gundam เนี่ย รวมๆมันอาจจะออกเชยๆไปนิดนึงเนาะไม่ได้แบบว่าดูเท่เหมือนดีไซน์ หุ่นยนต์ยุคใหม่ๆนะครับแต่ก็อย่างที่บอกคือมันต้องชอบความคลาสสิกของ Shining Gundam จริงๆชอบคลาสสิกของ G Gundam จริงๆถึงจะหลงรักตัวนี้นะครับแต่ในแง่กันพลาเนี่ยผมบอกได้เลยว่านี่คือ RG ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับกันพลาตัวนี้ผมให้ไปที่ Rank A ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับขอขอบคุณร้านKitloft Gundam ชลบุรีช็อปด้วยนะครับที่ส่ง RG กล่องนี้นะครับมาให้ผมต่อให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับก็ใครที่สนใจอยากจะซื้อกันพลา RG ตัวนี้ก็สามารถติดต่อไปได้ทั้งใน Facebook ของ Kitloft Gundam แล้วก็ใน Shopee เลยนะครับและนี่ก็คือ รีวิว RG Shining Gundam จาก G Gundam ครับผม